พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถแฮชแบ็ก5ประตูอยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยบอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า 6 คันนะที่สาขา 2 นะผมมีทั้งสีขาว สีดำสีเทาดำนะผมพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร เปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะรถทุกคันนะผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ สนใจนะผมไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรดเอน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องพามาดูรถเจ้า Toyota Yaris 1.2 นะผมบอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า 10 คันนะ แต่ตอนนี้นะผมอยู่ที่สาขา 2 มีอยู่ทั้งหมด 6 คันนะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะ ผมไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับผมราคาผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับผม คันนี้เลยครับผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ ให้มันเป็นสีขาวมุกนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ มีไฟ daytime running light มาให้นะล้อแม็กได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วได้มาเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะสำหรับเจ้า ยาริสนะครับผม คันนี้เป็น Toyota Yaris New 1.2 Sport ปี 24 และเลขไมล์อยู่แค่ 12,000 กิโลเมตรนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ เปิดราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับผม ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะบอกเลยด้านในของเขาคุมโทนนะเป็นสีดำนะครับผมได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยแอร์แบ็ก2ใบนะครับผมหน้าจอเป็นแบบ touch screen มาเรียบร้อยเลยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะ และคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมระบายความร้อนได้ดีแน่นอน รับประกันโครงสร้างทุกคันนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดจากบริษัทข้างนอกนะผม บอกเลยโคตรสวยพี่ดูคันนี้นะผมด้านหลังเขากว้างขวางนะ นั่งกันแบบสบายๆแน่นอนสวยๆแบบนี้เลยนะผมกันราคา 489,000 บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม กลับมาดูคันที่ 2 กันต่อนะผมคันที่ 2 นะ ดูได้เป็นสีขาวมุกนะผมเหลี่ยมสันมันฝากระโปรงคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้ม ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ Full LED มาเรียบร้อยเลยนะ กระจังหน้าได้มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะผมมาพร้อมกับทะเบียน 9802 นะ สนใจคันไหนผมสามารถติดต่อหาน้องได้เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะผมโลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะ ได้มาเป็นล้อแม็กแต่งเรียบร้อยเลย เป็นสีแดงดำแบบนี้นะผมผู้ใช้เดิมแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะรัดมากระยังปี 23 นะ กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะผมกระจกข้างเป็นสีดำนะ แล้วคันนี้ผมเป็น Toyota Yaris 1.2 Sport กับราคา 49,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะผมไมล์แค่ 70,000 ไมล์คันนี้ 47,000 นะผมเป็นรถปี 21 นะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม 49,000 บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมตกผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะ และคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction มาเรียบร้อยเลยผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้เลย หน้าจอของเขาเป็นแบบ touch screen มาเรียบร้อยเลยนะผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะ หัวเกียร์ไม่มีการลอกล่อนแบบนี้เลยนะผมและคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดแน่นอน และตะเข็บด้ายของเขาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะกับราคา 49,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,500นะผมขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคนเดียวจบเลยนะครับผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย ส่วนด้านหลังของเขาบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าคันข้างหน้าแน่นอน ถ้ามาเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะผมสี่มือคันนี้ 49,000นะผมสนใจนะเบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมเปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะ แล้วมาต่อคันที่ 3 นะผมคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะพี่ๆท่านใดชอบสีเทาดำไม่ควรพลาดคันนี้เลยไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยเลย มีไฟ daytime running light มาให้แบบนี้เลยนะผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มและคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กสี two-tone เหมือนกันนะผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่แบบนี้เลยนะรัดมากับยางปี 24 เลยบอกเลยว่ายางปีโคตรใหม่พี่ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับผมกระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคิ้วกันสาดคันนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะผมส่วนด้านในนะน้องบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ คันนี้นะผมดูพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย และหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะผมสวยๆแบบนี้เลยนะ หน้าจอเป็นแบบ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้จัดมาให้พร้อมนะครับผม หัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนเลย แล้วก็ได้เป็นแบบมือแบบ manual นะครับ คันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้ากำมะหยี่นะผม ข้อดีของเขาคือระบายความร้อนได้ดีนะ สนใจคันนี้สามารถติดต่อน้องได้เลยครับผมแคปเบอร์โทรหรือว่าป้ายทะเบียนได้เลยครับผมนะทักมาหาน้องนะ เดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ และคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยพี่ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะผมเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพให้นะผมโลโก้เขาเป็นแบบโครเมียมเรียบร้อยเลย ไฟหน้าเป็นแบบ L R โปรเจคเตอร์เรียบร้อยเลยนะผมแล้วก็มีไฟ daytime นั้น ไฟ daytime มาให้นะครับผมดู หน้าของเขาเป็นเหมือนปลาฉลามหัวค้อนนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาเงาลายรังผึ้งนะและคันนี้นะผมบอกเลยว่าติดสเกิร์ตแต่งรอบคันนะ ล้อแม็กของเขาเป็นสี two-tone นะผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่ บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ อยากดูราคาไหมครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,900 นะ รถปี 23 และเลขไมล์แค่ 24,000 เลขไมล์โคตรน้อยพี่กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า และกระจกข้างของเขาเป็นสีดำนะผม ไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้คิ้วกันสาดคันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วก็ครีบปลาฉลามคันนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะบอกเลยคันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะผม กับราคา 489,000 บาทนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,900 นะผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับผม หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะผมสาขาเพชรยนต์เสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับผม น้องมีให้เลือกมากกว่า30 คันเลยนะ มีทั้งสีขาว สีเทา สีเทาดำแล้วก็สีดำนะผม นี่เรามาดูคันนี้ต่อนะผม คันนี้ก็สวยไม่น้อยหน้าใครนะผมไฟคู่หน้าเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยเลยมาพร้อมกับทะเบียน 68606 นะกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะผมเหลี่ยมสันบนฝากระโปรงคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มโคมไฟของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะนี่คือโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยเรามีรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและมีบริการตรวจรถให้อีก274 จุดหรือว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะผมสนใจนะสามารถ add ไลน์หาน้องได้เลยเดี๋ยวน้องส่งไฟแนนซ์ไปได้นะผมขอแค่มีอาชีพชัดเจน น้องสามารถตรวจสอบได้นะครับผมทำงานโรงงานหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทขายของนะผมมีสลิปเงินเดือนมี statement นะผมน้องสามารถดูได้นะสามารถส่งไฟแนนซ์ไปได้เลย แล้วด้านในของเขานี้ครับผมคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะ ได้เป็นแบบเข็มนะผมแล้วก็เครื่องเสียงวิทยุนะผมหน้าจอเป็นแบบ touch screen แอร์โต้เกียร์โต้จัดไม้พร้อมนะผมแล้วหัวเกียร์ของเขานะทุกคันนะครับผมไม่มีการลอกล่อนเลยคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะผมเดินด้ายมาเป็นใต้ตะเข็บสีน้ำเงินนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะผม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันนะบอกเลยมีทั้งยาริสธรรมดาแฮชแบ็ก วีออสบอกเลยว่ามีโคตรเยอะพี่สายครอบครัวก็มีนะผม MU-X Fortuner คันนี้นะผมดูนะได้มาเป็นเบาะผ้าได้มาเป็นเบาะหนังนะผมตึงฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ และคันนี้นะผมบอกเลยว่าผลโคตรถูกพี่กับ คันนี้ผมเป็น Toyota Yaris 1.2e ปี 13.14 นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 229,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 4,400 นะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมแต่ทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะทะเบียนคันนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะผม มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะไม่น่าธรรมดานะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะผม ปี 13.14 229,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 4,400 นะขอคนซื้อเงินเดือน 11,000 ออกรถเนี่ยจบเลยนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนมีไฟตัดหมอกมาให้คันนี้ได้มาเป็นล้อกระทะนะผมขอบ 15 นิ้วนะ กระจกข้างนะผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยคันนี้ไม่มีคิ้วกันสาดมาให้นะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะผมเดี๋ยวน้องแถมให้เลย บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ ราคานี้นานๆจะมีหลุดเข้ามาสักทีนะผมได้มาเป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มและไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED เรียบร้อยเลย ดูด้านหลังเขาโคตรสวยพี่ สวยไม่น้อยหน้าใครเลยนะผมกับรถปี 13.14 นะ 229,000 บาทนะผมไฟท้ายเป็นแบบ LED มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้หมด 2 จุดไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ พี่ๆท่านใดนะผมสนใจคันไหนนะผมสามารถทักหาน้องได้เลยนะครับผมสีเทาสีดำสีขาวนะผมบอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า50คันนะสาขานี้มีอยู่ตอนนี้มีอยู่6คัน7คันนะผม บอกเลยแค่นี้ก็เพียงพอแน่นอนครับผมราคาผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 8,000 นะสนใจคันไหนสามารถทักเข้ามาหาน้องได้เลยหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะครับผมเสาร์อาทิตย์นะผมพี่ๆท่านใดไม่รู้จะไปไหนนะอยากได้รถสักคันนะครับผมหรือว่ามีแผนนะลองเข้ามาเดินดูรถที่สาขานะผมบอกเลยว่าต้องมีคันไหนถูกใจแน่นอนขอแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวนะผมและสามารถตรวจสอบการทำงานได้นะผมน้องสามารถคุยกับไฟแนนซ์ให้ได้เลยสนใจคันไหนเบอร์โทรด้านล่างเลยครับผมวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆทุกคนนะผมช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณนะครับ